แค่เมื่อทุกข์เกิดขึ้นเราก็แค่สังเกตให้ดีว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นมันมีเหตุมีที่มามีที่ไปทั้งนั้นทุกข์ไม่อาจเกิดขึ้นได้เองลอยๆสังเกตตัวเองก็ได้ประจำเลยเพราะได้เห็นก็เลยทุกข์เพราะฟังเขามาก็เลยทุกข์เพราะคิดไปแล้วก็เลยทุกข์นี่แหละพระผู้มีพระภาคจึงกล่าวอยู่ว่าทุกข์เองก็ตาม มีเหตุมีปัจจัยมีอาศัยการปรุงแต่งเกิดขึ้นนั่นก็หมายความว่าเมื่อเราพอพิจารณาให้ดีด้วยปัญญาเราก็จะเห็นเองว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรและเราก็จะสามารถรู้ได้ต่อว่ามันจะดับไปได้เพราะอะไรจากนั้นเราก็ลงมือปฏิบัติเสียเช่นก็รู้แล้วนี่ว่าคิดแล้วทุกข์แล้วไปคิดทำไมรู้แล้วนี่ว่าเห็นแล้วทุกข์ก็หลับตาหรือหันหน้าไปทางอื่นเสียรู้แล้วว่าได้ยินมันเป็นทุกข์ก็เดินหนีเสียอย่าเอาหูไปฟังจบแล้วเราก็รู้กระบวนการทั้งหมดและสุดท้ายเมื่อเราเดินหนีเราหลับตาหรือเราไม่คิดต่อทุกข์มันก็ดับไปเอง